What's this?
Roger, you remember you say you don't hungry?
I wasn't hungry, no. <laughs> I'm never hungry when I go to my.
พี่น้อง พี่น้องเพิ่นใหญ่โรเจอร์เพิ่นว่า โอ้ยเพิ่น
Not hungry, not hungry.
เพิ่น บ่หิวบ่หิวเพิ่นว่ายายมองก็เลยป้าป้าบ่หิวก็ไปย่างเลาะตลาดข้างบ้านสิว่าเขาสิมีหยังแหน่สัตว์นี่เลยจ้ะพี่น้อง
No, no, no.
อันโรตีกรอบนี่ก็บ่ยอมไปไสเด้เพราะว่าอยากกินอันนี้อันนี้ยายมองก็รอย่างเลาะก่อนพอสิกลับบ้านเพิ่นว่าบ่ทันได้โรตีกรอบเพิ่นว่านี่นี่อยากได้แบบนี้เพิ่นว่าแล้วก็ซื้อโรตีกรอบมา25
Not hungry.
บาท ซื้อเคบับใส่ชีสมา50 บาทแล้วก็ข้าวโพดสองฟักนั่น20 บาทเบิ่งแล้วสิกินเมิดบ่บักหลายหนึ่งคนเดียวพี่น้อง ให้เด้าให้เด้าให้ท่ายเลยเราสิกินเมิดบ่มาเด้อจ้าพี่น้องมากินเคบับชีสใส่ชีสเด้อมื้อนี้ใส่ชีสเด้อแล้วก็ข้าวโพดเหลืองข้าวโพดสวีทกับนี่เลยนี่โรตีกรอบกับพ่อใหญ่โรเจอร์
Delicious. อร่อยมาก Very much. Delicious.
อร่อยหมด ทุกอย่าง
Oh, yeah, this is delicious too. Yeah.
อันพอเขาเฮ็ดโรตีกรอบเพิ่นว่า เอาแบบนี่เนี่ยเอาแบบคนข้างๆที่ยืนอยู่พอเขาเฮ็ดเอาคือบ่มีไข่เอาเขาสั่งแบบบ่มีไข่เนาะเฮ็ดให้มันกรอบ เอาแบบเขาเขาก็เฮ็ดแบบนี้ให้ละเนาะพ่อใหญ่แล้วแบบไหนมันมีแบบใส่ไข่ก็มีนี่เคบับ
Very delicious. Yes, very good.
มื้อนี้แม่ค้าว่า เคบับมีชีสนำเคบับไก่
Mozzarella, best, best cheese.
เนี่ย ถ้าใส่ชีสนำก็สิ50จ้ะพี่น้อง ถ้าบ่ใส่ชีสก็สิ40 บาทบ่ต้องเฮ็ดกินเองดอกพี่น้องข้าวโพดคลุกจ้ะพี่น้อง
For me,
นี่พี่น้อง
for me,
No, it's mine,
mine, mine, mine.
it's mine. อันนี้ข้าวโพดคลุก20 บาทจ้ะมะพร้าวอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้องข้าวโพดหวานแห้งเขาเก็บใหม่ๆมาต้มนะข้าวโพด
<laughs>
เพิ่นใส่น้ำมันมะกอกนำ
A little bit, yeah. Yeah.
กินได้จังใดข้าวโพดใส่น้ำมันมะกอก
In America, they put a lot of butter on their corn. Butter. I like olive oil. <laughs>
ครั้งที่เพิ่นได้ข้าวโพดมาเพิ่นสิใส่น้ำมันมะกอก
You're right, Mom. You're right. It's very good. It's very good. Her corn is very good. <laughs>
มาแรกๆ เพิ่นแห่นข้าวโพดสะเปะสะปะ เด้อ you eat so beautiful like this. <laughs> You remember the first time? ยายมองก็สอนเพิ่นใหม่นี่ แห่นให้เป็นแถวเป็นแนว ให้ระเบียบเรียบร้อย สะเปะไป สะเปะสะปะไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> เดี๋ยวนี้เนียบเลยจ้ะพี่น้อง นี่แห่นได้เนียบแฮง
So nice that we can be out like this and have a meal together, 'cause I'm always working this time, you know. 6 o'clock I'm working. Oh, I gotta go. Oh, I gotta go. I gotta go. I gotta take a shower. I gotta go.
เพิ่นว่าเพิ่นมีความสุขที่เพิ่นได้มานั่งกินแล้วก็อยู่กับยายมองแบบนี้ เพราะว่าปกติถ้าบ่แม่นวันหยุด เพิ่นยามค่ำเพิ่นสิฟ้าวสอน 6 โมงเนาะ เพิ่นก็สิฟ้าวในการกินให้เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง จริงๆ อะ ถ้ามื้อใดเพิ่นได้รีแลกซ์กินข้าวกับยายมอง นั่งละเมียดละไมนี่ เพิ่นสิมีความสุขหลาย